แกงเขียวหวานไก่ยั่วๆจ้าวันนี้ สวัสดีค่ะมาพบกับครัวบ้านสวนจ้าวันนี้จะมาทำแกงเขียวหวานไก่กันจ้า มาดูเครื่องปรุงกันเลยจ้าไก่พริกใบมะกรูดกะทินะคะ ใบโหระพา มะเขือเปราะแล้วก็เลือดไก่แล้วก็จะมีพริกแกงค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ จุดไฟอ่อนๆนะคะ เทน้ำมันลงนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงกันก่อนจ้า ใส่พริกแกงลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เราจะผสมพริกแกงเผ็ดกับพริกแกง เขียวหวานนะคะผสมกันเข้าไปด้วยกันจ้า ผัดให้หอมนะคะ พอพริกแกงกับน้ำมันผัดเริ่มหอมนะคะ กลิ่นพริกแกงหอมพริกแกงสุกโชยมา แล้วก็เติมกะทิลงไปผัดต่อเลยจ้า ผัดกะทิกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะให้สุกหอมจ้า พอเครื่องแกงเริ่มหอมนะคะ ไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะคะเดี๋ยวเราใส่ ไก่ลงไปได้เลยค่ะที่เราหั่นไว้เนาะ อืมกระเด็นเลยค่ะ ผัดไก่ให้สุกสักนิดนึงนะคะ พอไก่เริ่มสุกนะคะเข้ากับพริกแกงแล้วเราก็เติม หางกะทิลงไปได้เลยจ้า เราก็เคี่ยวน่องไก่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะให้สุกจ้า น้ำเริ่มเดือดนะคะก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำปลานะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ ปิดฝาเลยจ้า เดี๋ยวมะเขือเทศจะดำ โอเคค่ะน้ำเริ่มเดือดมะเขือเทศเริ่มจะสุกเนาะ เราก็ใส่ เลือดไก่ลงไปได้เลยค่ะ รอให้น้ำงวดลงสักนิดนึงเนาะ พอไก่เปื่อยทุกอย่างโอเคแล้วนะคะรสชาติได้แล้วเราก็เติมหัวกะทิลงไป ให้เข้มข้นแล้วเราก็ ใส่พริกกับ ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูดลงไปตามด้วย ใบโหระพาเลยจ้าใส่ลงไปเลยค่ะเยอะๆเลย จะได้หอมๆนะคะ เป็นอันจบขั้นตอนค่ะเดี๋ยวเราคนก่อน แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ยั่วๆเลยมีทั้งเลือด โอเคค่ะ